สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้นะครับจะเป็นตัวที่ลูกค้าสั่งนะครับผมตัวนี้ก็คือจะทำงานได้ทุกระบบนะครับ คือจะเป็นการชาร์จไฟบ้านชาร์จโซลาร์เซลล์ระบบ 12 โวลต์ 220 โวลต์นะครับ ก็เป็นตัวนี้จะเป็น 60 แอมป์นะครับผม กล่องแบบนี้จะทำได้ทั้ง 105 แอมป์และ 60 แอมป์กล่องขนาด 16 นิ้วนะครับ กล่องขนาด 16 นิ้วครับผม ตัวนี้นะครับ ข้างในก็จะมี solar charger มีอินเวอร์เตอร์ขนาด 500 วัตต์ มีแบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด 60 แอมป์ฟิวส์เบรกเกอร์ แล้วก็ USB จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ช่อง ตรงนี้ที่ solar charger 2ช่อง ตรงนี้จะมีอีก 4 ช่องนะครับ แล้วก็จะมี Type C นะครับ 3.0 Fast Charge นะครับ 2.4 แอมป์สำหรับเสียบหลอดไฟ USB ช่องอเนกประสงค์เหมือนในรถยนต์ 2 ช่องปิดเปิดแยกสำหรับ USB นะครับ แต่ถ้าเวลาที่เราไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องไปเปิดมันนะครับ พอเวลาที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะไม่ติดแล้วก็เปิดเพื่อใช้งานนะครับผม อันนี้เราทำสวิตช์แยกไว้นะครับ แล้วก็จะมีช่องหลอดไฟทั้งหมด 4 ช่องนะครับผม แล้วก็ช่องชาร์จไฟบ้านก็แบตเตอรี่ 1 ตัวนะครับผม MC4 สำหรับการชาร์จโซลาร์เซลล์เข้านะครับ แล้วก็จะมีช่องคีบแดงดำระบบ 12 โวลต์นะครับ 1 คู่อันนี้ก็ห้องที่ทำงานก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะทำเสร็จแล้วก็ถ่ายวิดีโอเลย ไม่ต้องเซตอะไรมากครับผม แล้วก็ช่องสำหรับแดงดำนะครับ จะมีให้ 1 คู่นะครับผมสำหรับอุปกรณ์ DC 12 โวลต์คีบนะครับ หรือจะใช้เป็นหางปลาเบอร์ 10 ก็ได้ ตัวนี้จะเป็นทองเหลืองแท้นะครับผม เราจะใช้เป็นทองเหลืองนะครับ ก็คือช่องแบบนี้นะครับ งานเราคัดคุณภาพของนะครับ อันนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ จะเป็นแกนใหญ่เบอร์ 10 นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟบ้านของเราจะเป็นแบบแจ็คคอมเหมือนที่คุยบอกไว้ทุกทริปนะทุกคลิปนะครับ เราจะมีเครื่องชาร์จไฟบ้านไปให้นะครับผม เวลาชาร์จไฟบ้านเราก็อะแดปเตอร์ต่อแล้วหยิบมาให้ดูนะครับ ข้อดีของแจ็คคอมคือรับกระแสได้สูงไม่ร้อนนะครับ แล้วก็นี่ครับผม เวลาเรามีเครื่องชาร์จเราเครื่องชาร์จไฟบ้านที่ผมแถมไปให้ก็คือไปเสียบปลั๊กไฟบ้านซะแล้วอีกด้านหนึ่งเราก็มาเสียบเข้าที่กล่องครับ เต็มตัดเองนะครับ มีระบบเต็มตัดต่ำตัดช็อตตัดนะครับ มีฟิวส์เบรกเกอร์ MC4 สำหรับการชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะชาร์จให้ดูด้วยว่าใช้งานได้จริงทุกช่องทางครับ หน้าจอบอกปริมาณแบตเตอรี่บอกเปอร์เซ็นต์บอกอุณหภูมินะครับผม ด้านข้างก็จะบอกด้านข้างก็จะมี ปิดเปิด 220 โวลต์นะครับแล้วก็ปลั๊กสามตาช็อกเก็ตกันน้ำนะครับ อันนี้ปลั๊กสามตามีไฟออก 220 โวลต์โดยการควบคุมผ่านสวิตช์1ตัวนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเสียบ ปลั๊กสามตาให้ดู ปลั๊กสามตาลูกค้าบอกว่าจะเอาไปใช้กับ โน้ตบุ๊กครับผมอันนี้เราก็ ขี้เกียจเสียบโน้ตบุ๊กนะครับเราก็ เอาสว่านมาสว่านที่เราทำงานนะครับสว่านที่เราทำงานก็ กินไฟอยู่ที่230 วัตต์นะครับผมเป็นสว่านปลั๊กไฟบ้านนะ อันนี้เราจะมา test กับ อินเวอร์เตอร์500 วัตต์แล้วก็มีลูกค้าหลายๆคนสงสัย AC DC ใช้พร้อมกันได้ไหมผมเสียบหลอดไฟให้ด้วยเลยแล้วกันแล้วก็ใช้ อันนี้คือ DC อันนี้คือ AC ก็ใช้ปลั๊กสามตาไปด้วย เสียบปลั๊กเข้าไปครับผมมันจะเป็น มีฝาปิดกันน้ำนะครับ เปิดสวิตช์นะครับนี่ก็คือเราใช้พร้อมกันนะครับ AC ก็เสียบใช้งาน DC ก็เสียบใช้งาน อันนี้ก็คือใช้พร้อมกันนะครับสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถชาร์จโซลาร์เซลล์ไปใช้ไปได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับ230 วัตต์แต่ตัวแปลงไฟของเราอยู่ข้างในคือ500 วัตต์ สบายๆนะครับนี่กดค้างๆเลยนะครับไฟไม่มีตกนะครับ กดสุดเลย ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับผมสามารถใช้งานได้พร้อมกันนะครับ ลูกค้าหลายคนถามพี่ AC DC สามารถใช้ได้ด้วยกันได้พร้อมกันได้ไหมได้นะครับผม อันนี้หลอดไฟที่เราแถมไปให้กับเครื่องชาร์จนะครับหลอดไฟก็จะเป็นแบบสาย5 เมตร มีปิดเปิดกลางสายหัวแบบ แจ็ค 2.1 นะครับเป็นแบบมาตรฐานโรงงานนะครับไม่ได้ตัดต่อเองนะครับอันนี้ สั่งมาแถมลูกค้านะครับจะมีให้1หลอดนะครับผมจะมีช่องเสียบถึง4หลอดนะครับแต่ลูกค้าหาไม่ได้ก็หามาซื้อได้นะครับก็มีจำหน่ายอยู่นะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ท้ายคลิปเราอาจจะมี การชาร์จโซลาร์เซลล์ให้ดูแล้วเดี๋ยวจะเอาคลิปแอมคีบให้ดูนะครับ ว่าสามารถใช้ไปชาร์จไปได้ทุกระบบนะครับผมของผม สนใจก็ทักกันมานะครับ แล้วก็สายไฟของเราจะเป็น 2.5 นะครับ เบอร์ 2.5 แล้วก็สายแบตเตอรี่เราเบอร์ใหญ่นะครับ สังเกตง่ายๆเลยเมื่อกี้ว่าทำไมเราใช้งานพร้อมกันไฟไม่มีตกไม่มีกระดิกเลย อันนี้คือที่เราออกแบบไป ข้อต่อแบตจะเป็น XT90 นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าใช้ไปแล้วจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ทุกช่องการใช้งานจะมีจุกยางกันน้ำทั้งหมด อันนี้คือคอนเซ็ปต์ผมเลยว่ามันต้องกันน้ำนะครับเวลาที่เราไปกางเต็นท์นะครับ มันหลายสภาพอากาศแน่นอนนะครับ มีทั้งฝน มีทั้งหมอก มีทั้งชื้นนะครับ เราก็เลยต้องเน้นว่า กันให้ได้บ้างนะครับผม คือไม่ได้ว่าอาจจะได้ 100% ทั้งหมด อาจจะ พลาดมาลืมเก็บมันก็จะได้ อุปกรณ์เราจะไม่เสียหายนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ปลั๊กสามตาอยู่ด้านนี้ ปลั๊กสามตาก็เป็นจุกยางกันน้ำข้างๆนี้จะ เป็นฟองน้ำนะครับ แล้วก็ยึดน็อตยิงเข้าไปอีกครับ ทุกอย่างนะครับ จะมี ช่องทั้งหมด อันนี้ ช่องชาร์จไฟบ้านก็มีจุก ทุกอย่างมีจุกหมด อันนี้กล่องขนาดกำลังสวยงามนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ขนย้ายนี่ยก น้ำหนักอยู่ประมาณ คร่าวๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ชั่งก็อยู่ผมว่าอยู่ประมาณ6โลกว่าๆ7โลไม่หนักมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะชาร์จโซลาร์เซลล์กับแผง 170 วัตต์ 2 แผงนะครับ solar charger ตัวนี้ขนาด 30 แอมป์นะครับผมสนใจ Facebook รุ่งทรัพย์บุญส่งนะครับ Facebook Page กล่องพลังงานสำรอง Power Box Solar Camp DIY เบอร์ติดต่อ 0972387168 นะครับ อันนี้เราต้อง test ทุกอย่างก่อนส่งลูกค้านะครับ แล้วก็สินค้าทุกอย่างจะมีประกันนะครับผม แบตเตอรี่ของเราจะประกัน 2 ปีนะครับผม ระบบสายไฟฟรีตลอดชีพ อุปกรณ์ทุกอย่างมีการรับประกันทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์มี service ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ อันนี้เห็นแวบๆทองแดงที่เราใช้นะครับ บาร์ทองแดงเป็นแบตลิเธียมนะเราใช้ทองแดงบริสุทธิ์แท้นะครับ นี่ครับผม เราจะสั่งมาสำหรับ ทำให้ลูกค้านะเป็นทองแดงบริสุทธิ์นะครับ สำหรับแบตทุกชนิดนะครับ ที่เราประกอบไปใช้ทองแดงบริสุทธิ์ทั้งหมดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะชาร์จโซลาร์เซลล์ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย เวลาใช้งานเอา เดินทางเอาเบรกเกอร์ขึ้น เวลาใช้งานกดลงปึ๊บ เปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อน แต่ถ้าเราเปิดด้านนี้ไม่ติดเราต้องเปิดด้านนี้ก่อนครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นสวิตช์ main นะครับ เปิดสวิตช์ main ปุ๊บเราสามารถเอาแผงโซลาร์เซลล์เสียบได้เลย สวิตช์ด้านนี้จะคุมแค่ USB สวิตช์220 โวลต์แยกกันไป ตัวนี้ไม่เปิดก็สามารถเปิด 220 โวลต์ติดได้ปกติ เพราะคนละระบบกัน อันนี้ระบบ AC ก็แยกไป DC ก็แยกไป แต่ก็สามารถใช้พร้อมกันได้ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปมาดูกันนะครับ มากันแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็คือเอาเบรกเกอร์ลงนะครับผม แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็เสียบชาร์จโซลาร์เซลล์ไปเลยนะครับ ตัวนี้ใช้แผง 170 วัตต์ 2 แผงนะครับ แต่ตอนนี้ร่วมบ่าย 3 โมงเย็นแล้วครับ ไฟอาจจะได้ไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็คือชาร์จแล้วนะครับ ผมเสียบเข้าด้านหลังนะครับ เป็น MC4 นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็วัดแอมป์ให้ดูนะครับ ตอนนี้เข้าอยู่ที่ 4 แอมป์นะครับ เข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ อยู่ที่แสงด้วยนะครับผม แสงมันเข้านี่ครับ 4.2A นะครับ ตอนนี้เราชาร์จโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ solar charger ก็ทำงานปกตินะครับผม ชาร์จไปใช้ไปได้เลยนะครับ solar charger ขนาด 30 แอมป์นะครับ เวลาเราเลิกใช้นะครับผมก็ต้องถอดสายออกก่อนนะครับ อันนี้วัดแอมป์ ปึ๊บ เกือบ 4 แอมป์ 3 แอมป์กว่านะครับ อยู่ที่แสงแดดเป็นหลักนะครับ เวลาเลิกใช้ปุ๊บ สมมติว่าแบตเราเต็มแล้ว เราถอด MC4 ออกก่อนนะครับ มือเดียวอาจจะถอดยากถอดออกแล้วสองข้างปึ๊บ แล้วเราก็ปิดสวิตช์ แค่นั้นเองครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้น เวลาใช้งานก็คือ เอาเบรกเกอร์ลง เปิดสวิตช์ฝั่ง main หน้าจอติด เสียบเข้าไปได้เลยครับ ตามสาย อันใหญ่คืออันนี้คือลบ อันนี้คือบวก เสียบมันเข้าไปนะครับ ให้มันเข้าล็อก แล้วเราก็มาดูว่าชาร์จแล้วนะครับ เราก็วัดแอมป์กันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็อยู่ที่แสงนะครับว่า แสงมากแสงน้อย แค่นั้นเองครับ ชาร์จง่ายครับผม ครับผมเนี่ย ชาร์จเข้าแล้วนะครับ ชาร์จเข้าปกติประมาณนี้นะครับผม วิธีใช้ใช้ง่ายครับ ถอดสายออก ปึ๊บมือเดียวถอดยากครับผม โอเคครับผม แล้วก็ปิดสวิตช์แค่นี้ครับ แล้วเราก็เก็บ ประมาณนี้นะครับ